นู่นนะครับ
อืม
ก็ประมาณ3 โล 3 โล 4 โลใช่ไหมประมาณ3 โล
ประมาณ3 กิโลครับ
ครับประมาณ3 กิโล
อ่า
แล้วก็ตรงนั้นมันก็จะใกล้มีที่กับข้าวครับกับข้าวตลาดใหม่อยู่ตรงนั้น
อืม นี่ฮะพี่วงก็มาเล่าบอกกล่าวเราว่าพรุ่งนี้ท่านจะออกเดินทางแล้วเนาะ
ครับ
ไป
ครับผม
ออกไปอยู่ถือว่าเอาของไปขายแล้ว
ครับ
ก็เลย
จะไปคัดของอยู
ไปขายของอ่ยู่
ตรงนั้น
อยู่ที่ใหม่ครับ
ถ้านั่นก็มันก็ตรงนั้นแหละเหมาะครับเพราะว่ามันจะห่างบ้านมันจะห่างๆอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะมีเป็นคล้ายๆแบบ
อืม อืม มีพื้นที่
ครับเป็นพื้นที่ว่าง
หลังจากที่พวกเราหรือว่าพี่ๆช่างหลายๆท่าน
พี่วง จะออกเดินทางแล้วเหรอ
ครับว่าจะออกพรุ่งนี้ว่า
<laughs> แซมคิดถึงเลยเนี่ย
แล้วท่านจะว่ายังไงล่ะครับ
นี่
อ๋อก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกเออ
ยินดียินดียินดีเนาะ
<laughs> ยังไม่ได้ไปไกล
ดีใจ
เออ
ครับยังอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เขา เขาก็เข้าใจ
ถึงดิ
เออ
ดีใจดีใจดีใจด้วย
ไม่ FC เขาก็เข้าใจว่าพี่วงก็อยากจะไป
อืม
แต่ว่าไอเราคือหน้าที่ของผมก็คือคัดขยะอยู่แล้ว
เออ
อ่
ครับ
ใช
ใช่
่
า
ไหม
ใช่ใช่ใช่เอออ่ะ
คือถึง มันเสร็จแล้วก็ต้องยังไงล่ะ
เออ
จริงๆคือผมมุ่งหน้าไปจะขายของอยู่นู่นแหละครับแต่ว่ามันไปไม่ไหวก็เลยได้กลับมาทำเครื่องใช่มาทำเครื่องก่อนแล้วก็ไปกลับไปใหม่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ระยะทางประมาณ3
เออได้กลับมานี้อ่ะ อืม
โลหรือ
ครับ
อืม
4 โลแค่นั้นครับไม่ไกลครับ
อ่า เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปติดตามแก
ไม่ไกลเท่าไหร่
เนาะไปดูที่พี่เนาะ
ใช่ไปติดตามแกเพราะแกบอกจุดแล้ว
ไปดูที่อยู่ไปดู อ่า
ครับ
ไปไหนก่อนนะพี่
แกบอกจุดแล้ว
ครับ
ไปไหนก่อนนะ
เอาพูดใหม่พูดใหม่
ปั๊มหน้าปั๊มปตทนะ
หน้าปั๊มป
อ๋อ
หน้าปั๊มปตทคือ
ตท
ครับ
แกจะออกตรงสี่แยกนี่แหละ
เพราะว่าแต่ก่อนผมจะเคย
อ่า
อืม
พักอยู่นั่นแหละครับตั้งแต่
อืม
อืม
สมัยเมื่อหลายปีก่อน
โอ้จำได้อีกเนาะ
อ๋อ
ครับผมแล้ว
FC ท่านใดที่คิดถึงพี่วงหรือว่าเอาพี่วงไปออกจากโทหนึ่งแล้วก็แกยังไม่ไปไหนไกล
อืม
ก็ยังอยู่กับ ปั๊มปตทหรือไอ้ที่เขาเทดินกองที่เป็น ไอ้เป็นป่าเนาะแล้วก็มีทางเข้า
ครับ ครับ
อืม
แกก็จะหันหัวเข้าไปในนั้น ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปติดตามแล้วก็ไปถ่ายคลิปให้ FC ดูว่า นี่แกได้รื้อของข้างหลังแล้ว
มี
ครับแล้ว
ที่แกรื้อขังใช่
อะไรมั่ง
ก็ชีวิตผมแต่ก่อนก็อยู่ตรงนั้น
อืม
เออ
คือแต่ก่อนคือว่าถ้าไม่ได้ไปคัดของส่วนมากก็จะคัดตรงนั้น
อืม
ที่ศาลามันจะไม่สามารถคัดได้เพราะว่ามันเป็น
เออ ใช่ใช่ใช่ เราต้องไป
ที่สาธารณะ
แบบคนเดียวเงียบๆครับ
ใช่
จะได้อาบน้ำสักทีพี่เนาะ
ผม
ครับก็จะได้อาบน้ำด้วยครับเพราะว่าวันนี้ก็
จะได้ชำระร่างกาย เออ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วพี่อ่ะเรามาคุยกันวันที่เท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้อาบน้ำเนี่ย
ฮะ น่าจะหลายวันนะครับ
หลายวันเป็นอาทิตย์แล้วเหรอพี่
<laughs>
ตั้งแต่
เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
พาชีมาเนาะ
เออ
พาชีมาถึงโคกยางก็ยังไม่ได้อาบเพราะว่าฝนตก
อืม
จากโคกยางมานี่ก็ ไม่ได้อาบหรอกครับ นับแล้วก็ประมาณเกือบ10 วันแล้วครับ
โอ
รู้สึกว่าอึดอัดอยู่เหมือนกันครับ
้ เพิ่งรู้สึก
<laughs>
<laughs> อันนี้หยอกพี่เนาะ
หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกเพิ่งรู้สึกเนาะ
ครับ
โอ้โหพี่วงของผมเนี่ยสุดยอดเลย
<laughs> แต่ก็ต้องทนครับชีวิตบางทีมันมีบ่อมีสระก็ไม่กล้าอาบ
นี่ครับ
อื
ก็
นะครับ เพราะว่าช่วงโควิดเนาะ
ม อืมโอ้โห
เพราะว่าผมก็คือป้องกัน
อืม
ยอมคันยอมร้อนหน่อยนึง แต่ดีหน่อยคือว่ายังมีไฟใช้พัดลมได้ครับ
อืม
มันก็เลยเย็นหน่อยนึง
เย็นหน่อยเนาะ
ครับถ้างั้นก็นอนไม่ได้ครับ
พรุ่งนี้เรามาติดตามครับ
อืม
ครับ
ว่าแกจะคัดของตรงไหน
นี่ฮะ
คลิปนี้ก็จบ
พี่วงก็จะออกเดินทางพรุ่งนี้พี่เนาะ
พรุ่งนี้เลย
วันนี้ก็อยู่กับเราไปก่อนหรืออยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ามันเย็นแล้ว
อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ขอพักก่อนครับรู้สึกว่าแสบตาด้วยครับ
ขอพักอีกหนึ่งวัน นะ
แสบตา
อ่ะพี่วงถ้าไปพรุ่งนี้เช้าไฟก็ไปทำอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าต้องคัดเวลาว่างๆนี่ก็คือทีเดียวครับ บางทีเราคัดของไปขายเสร็จมาพักบางทีก็
อืม ทำไฟด้วย
ทำไฟไปด้วยครับ
เอ อเผื่อ FC ที่ดูช่องพวกเราอยู่ใกล้เคียงแถวนี้เนาะ
คือว่า อันนี้คือคัดของนี่ก็คือเป็นรายได้การกินการอยู่เนาะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็แต่ไอ้ระบบไฟนี่ก็คือการระบบช่วยเหลือตัวเอง
อื
ช่วยเหลือตัวเองครับผม
ครับผม
ม
ก็คือว่าทำไปด้วยคือขายของไปด้วยครับ คือจะมันจะมีเงินมัน
มันจะไม่เสียโอกาสในการเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลารอ
เราอยู่นานแล้ว
แต่ก็น่าจะอยู่ได้หลายวันอีกเหมือนกัน
อืม
คล้ายๆกับที่ภาชีครับ เพราะว่าที่ภาชีนั้นเขามีที่รับซื้อของเก่า
อืม อืมแล้วเราก็อยู่ได้
ครับพอคัดปุ๊บผมก็พอได้พอประมาณไม่ถือว่าหมดหรืออะไร พอได้จักรยานสักกระสอบสองกระสอบ
อืม
ผมก็จะขี่ไปครับ ขี่ไปแล้วก็ไปขายแล้วก็มาก็
อืม
พอมีทุนก็จะซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือจะเป็นทุนหมุนเวียน เพราะว่าเงินผมจะมันหมดแล้วเนาะ
ครับผม อืม
ผมก็จะทำอย่างนั้นครับ
ก็ถูกแล้วพี่
คือได้กระสอบ
อะไร อะ
ได้กระสอบสองกระสอบก็ขายพอได้ค่ากิน แล้วก็หรือค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับดีแล้วพี่ดีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ไปไกลครับยังอยู่ที่บ้านตรวจเหมือนเดิมเนาะ
ก็ ครับ ยังไม่ได้ไปที่อื่นครับ
แล้วก็ไปอยู่ ใกล้ปั๊มเพราะว่าปั๊มมันมีที่อาบน้ำพี่เนาะ
อะไรนะ
มีที่ให้เราอาบน้ำแต่งตัวสบายๆครับมีที่นอนเราอยู่ใกล้กับที่พี่วง
อะไรทางตัน
ได้เอาสินค้าหรือว่า
ฮะ
ของที่อยู่บนรถแกได้ขายออกเนาะ
รถพ่วงติดอยู่ไหน
ทางตัน
อ๋อเหรอ
ไอ้ตรงนิคมอะตรงค่ายตชดอะ
รถพ่วงไหน บอก
เออ
ติดบอก ติดแรงไหม เหรอ
รถใคร
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดู
ใคร
รถพ่วงพี่รถพ่วงติด
พ่วง
รถพ่วงของใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่รู้ใช่ไหม ตรงไหน
ทางตันให้โคมพี่
ทางการนิคมทางนู้น
ไปช่วยเขาเหรอ
ก็ผมปกติถ้าเห็นรถตกคนอะไรผมก็ช่วย่เรื่อยๆอยู่เหมือนกัน
อ้าวนี่ฮะ พี ชายบ้านนาก็
เพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วยเหลือเรา
มาช่วยครับไม่ใช่ธรรมดานะพี่ชายบ้านนาครับไม่ใช่ว่ามาเล่นๆครับมาจริงๆครับพี่ชายเนี้ย
ก็เหมือนกับผมแหละ หลายๆ บางคน
พี่ชายบ้านนาเราก็คือมาอยู่มาช่วยทำเสร็จนี่ พี่วงนั่งพักพี่ชายเก็บครับ โอ้นี่ฮะ ก็ได้ย้ายทันทีเนาะแต่ว่าย้ายออกจากตำแหน่งที่เดิมไปอยู่ตำแหน่งที่ใหม่
อยู่ตรงนี้หลายวันแล้ว
ตรงนี้หลายวันแล้วครับรู้สึกไม่ดีเนาะดีอยู่แต่บางทีมันก็เขาพี่วงก็เกรงใจแล้วก็เกรงใจเจ้าของบ้านแหละครับเนาะอยู่นานแล้ว พอเราทำเสร็จพอไปได้ก็ต้องไปนะพี่เนาะ ฮะ พวกเราก็แต่ก็ยังอยู่กับพี่วงได้ครับเพราะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่เองอยู่แถวๆนี้อ่ะตอนนี้ก็พี่ชายบ้านนานี่ ของจริงครับเนี่ย ช่วยเก็บแล้ว สุดยอดไหม
ยอดเลยอ่ะ
นี่พูดใส่ใครเนาะพี่ชายนี่โดนดราม่านะพูดอย่างนี้เนาะ
พูดให้แต่เกิดดราม่าเนาะเสีย
พูดให้ก็ได้ดราม่านะ
สร้างแต่ดราม่า
แต่เนี่ยก็คือเป็นชีวิตประจำวันเป็นความจริงครับ คือบางครั้งคือพอช่วยได้จากการเจ็บหนักก็อาจจะเป็นเบา
นี่พูดดีเนาะ
เนาะ มัน
อาแซมนี่จำไว้ทุกอย่างทุกคำเลยแซม
ครับ
จำทุกคำเลยนะ
ทำเป็นคอนเท
อันนี้
เรา
นต์เลยอ่ะ
คือเป็นเรื่องจริงครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ อะไรมากก็คือช่วยเสร็จดูแลเสร็จผมก็ไปไม่มีอะไรหรอก
ก็ถือว่าพี่วงโชคดีนะเจอผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เจอ FC ทั่วประเทศที่เขา
ครับ
ใช่
เนาะที่เขามาช่วยพี่
ใช่
แต่ว่าก็
วงเนาะ
มาช่วยเยอะเลย
ถือว่าเจอ FC ช่วยเหลืออยู่ครับเพราะว่าผมก็จะได้เบาบางเลยเนาะ
ช่วยเยอะเลยช่วยเยอะ โอ้นี่ พี่วงของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับสื่อโซเชียลหรือว่าอยู่อย่างเนี้ย YouTube อย่างพี่แซมวิ่งอย่างนี้เนาะเขาก็มาช่วยเรา
ครับครับ เขาก็ยังมาช่วย
ช่วยทั้งแรงกายแรงใจเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีกำลังภายในที่ช่วยด้วยหนึ่งคือสื่อโซเชียลเขาแรง
ใช่
ทำให้คนอื่นได้เห็นไกลๆได้เห็น
ครับ
นะก็ทำพี่วงได้มีโอกาส
ถ้าพี่ออกไปข้างนอกเนี่ยคนรู้จักเต็มเลย มีหลายช่องเลย
<laughs>
เนาะ
ครับ
ก็เสีย
ไปกระทรวงกระสังนี่ถ้าไปภาคเหนือนี่พี่วงสบายเลยครับบอกว่าให้อยู่ที่รีสอร์ทเลย
ใช่ไหม โอ้
FC บอกว่า FC ที่ภาคเหนือว่าจะต้อนรับพี่วง1 คืน 2 คืนยังได้เลยมีรีสอร์ทให้อยู่
ไม่หรอกครับขอนอนไอ้รถกระต๊อบผมครับไม่เป็นไรแต่ว่า
ขอให้พี่ขึ้นเขาได้แล้วกันขึ้นเขาเพชรบูรณ์อ่ะ
ช่วยดูแลอะไรหน่อยเนาะ ครับแต่ว่าเขา
ไม่เป็นไรเราก็พึ่งคนอื่นไม่ได้พี่จริงๆแล้วพวกเราต้องพึ่งตัวเองเนาะแต่ตรงนี้ก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จาก
ครับส่วนมาก
FC ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
เขาเราก็เป็นความถือว่าเป็นความโชคดีของเรา
ครับผม
นั่นแหละ
ที่มาเจออาจารย์ชายหรือว่าชายบ้านนา
ครับ <laughs> ครับ
เอาอีกแล้วใช่ไหม เอาอีกแล้ว
<laughs>
ใช้ขายได้ชื่อพี่ชายนะครับเนาะเราก็ขายกันอย่างนี้แหละ จริงๆครับซึ้งน้ำใจพี่ชายจริงครับแกทำด้วยความรู้สึกบริสุทธิ์ใจจริงๆเนาะ
ตอนนี้แกก็ล่าสุดแล้วแกก็พร้อมจะออกเดินทางแล้วนะ
ใช่ไหมอ่ะ
แกน่าจะออกเดินทางพรุ่งนี้แหละ ถ้าใครผ่านไปจะพอ
ถ้าเจอพี่วงข้างทางหรือเจอพี่วงที่พำนักตรงไหน ถ้า FC พวกเราได้เจอหรือคนที่เคยเข้ามาชมคลิปพวกเราก็นี่ฮะ แวะช่วยเหลือท่านหรือว่ามีน้ำมีท่า แบ่งปันท่านได้ครับมีซื้อผลไม้ติดไม้ติดมือ เนาะเราให้ท่านได้ แบ่งเบาภาระหรือแบ่งเบาเงินที่จะใช้จ่ายครับเนาะ
ครับ
เนี่ยเราก็ว่าไปแหละพี่เนาะเผื่อ
ครับครับ
FC เข้ามาดูแล้วก็ FC ก็ เขามีใจบุญนะพี่เขาอยากช่วยอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าบางทีเขามีเนาะเขามีเยอะกว่าเรามี
ครับเขาก็ ครับผม เขาคือสรุปแล้วคือเขาก็ต้องมีกว่าผมอยู่แล้วครับ
อยากช่วยเรา เขาอยากช่วยบางทีคนมีเป็นร้อยล้านเขาไม่อยากช่วยก็ได้แต่บางคนถึงมีน้อย
ครับ
ก็เขาก็อยากช่วยเนาะ
แต่ก็ยังช่วยอยู่เนาะ
อยากช่วยทุกคนครับนี่ฮะบางคนมี ไม่เยอะครับอย่างแซมวิ่งนี่ช่วยทั้งใจช่วยทั้งไข่ ใช่ไหม
ครับผม
นี่ฮะ แซมวิ่งนี่ช่วยได้เยอะนะ ช่วยทั้งทำรถทำอะไรเนี่ย สุดยอดเลยอะ
ครับพี่ ครับ จะระงับของผมทำไมครับ
แซมวิ่งเจอคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
ครับ
พี่วง ก็วันนี้คืนนี้นอนนี่ก่อนเนาะ นอนนี่หนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้เช้า
ครับ
ออกไปเช้าก็ได้เลยพี่
ไปครับ
พอเช้าค่อยไป
ถ้านี้ถ้ามันติดขัดก็ยุ่งอีก ก็ต้องลงให้มันสว่าง เพราะว่าโอกาสที่ว่าเราไปแล้วมันอาจจะติดขัด เราก็จะได้แก้มันไม่มืด ใช่ไหม ถ้าเราเดินทางตอนค่ำอย่างนี้มันจะไม่ได้หรอก
เนาะ ก็ว่าพิกัดใหม่ของพี่วงก็อยู่ที่ อ่ะ
ฮะ
พิกัดใหม่พี่วงก็อยู่ที่ ปตท. บ้านกรวดเนาะ
ครับผม
เผื่อเพื่อนๆ FC เราผ่านไปแถวนั้น มีอะไรติดไม้ติดมือ หรืออยากให้กำลังใจพี่วงก็แวะเข้าไปครับเนาะ มีอะไรก็ช่วยเหลือพี่วงไปแล้วกันครับเนาะ
ครับ
จะระงับเบอร์ผม
อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่เนาะให้กำลังใจพี่วงต่อๆ
ครับ
ไปครับ
ครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี